ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีสิงห์ตรงนี้ก็นับได้ว่ายังมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตที่ดีอยู่เพราะถือว่าเป็นราศีธาตุไฟแต่ข้อเสียของดาวศุกร์ก็มีเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ช่วงเวลานี้ยังโคจรเดินวิปริตถอยหลังหรือเรียกว่าพักองศาอยู่นั่นเองฉะนั้นการที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรในลักษณะที่เดินวิปริตแบบนี้มันก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าทุกๆการกระทำของคุณมันยังรู้สึกถึงการที่เรียกว่ายังไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ความสำเร็จนะครับมันไม่ได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นยังต้องรอคอยไปก่อนยังต้องฝ่าฟันอยู่ยังต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะอย่างน้อยๆแต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่าคุณยังอยู่ในเรือนธาตุไฟอย่างราศีสิงห์ตรงนี้มันก็ยังเป็นจุดของการขับเคลื่อนหรือพลังงานในการที่อยากจะทำให้คุณกระตุ้นแรงกระหายความสำเร็จให้คุณไม่ย่อท้อต่อการต่อสู้นั่นเองแต่นั่นแหละครับเหมือนที่บอกไปว่าการโคจรวิปริตเดินถอยหลังของดาวศุกร์จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความล่าช้าการไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งดาวศุกร์ของคุณจะโคจรนะครับพักองศาถอยหลังเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎในวันที่ 27 สิงหาคมในเวลา 9:18 น.ช่วงเวลานี้ดาวศุกร์จะติดตำแหน่งเป็นราชาโชคก็ถือว่าจะเริ่มมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับหลังจากวันที่ 27 สิงหาคมก็ถือว่าช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณก็จะพอมีอะไรที่จะรอดพ้นได้เกี่ยวกับสภาวะวิกฤตแต่นั่นแหละครับมันก็ยังติดปัญหาที่เรียกว่าดวงดาวยังโคจรวิปริตอยู่มันก็เลยยังมีความไม่มั่นคงอยู่ก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับจากสภาวะจิตใจของชาวราศีพฤษภในช่วงเวลานี้หรือสถานการณ์ของคุณในช่วงเดือนนี้สิงหาคมก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกถดถอยนิดนึงแต่อย่างน้อยๆเหมือนที่บอกแหละครับว่าคุณก็ยังมีกำลังใจในการพร้อมที่ต่อสู้ได้อยู่ก็ถือว่ายังเป็นจุดของการขับเคลื่อนชีวิตได้ดีอยู่นั่นเองซึ่งถึงแม้นะครับดาวศุกร์เองจะโคจรเสียก็จริงแต่โดยภาพรวมองค์ประกอบหลักๆอื่นๆก็ยังโคจรอยู่ในลักษณะที่เรียกว่ายังขับเคลื่อนได้ดีอยู่ฉะนั้นคุณก็ยังมีกำลังใจหรือกำลังกายในการที่คุณจะสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆไปจนได้สุดท้ายนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีพฤษภก็คือดาวราหูการที่ดาวราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวการงานของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของวินาศแบบนี้นะครับก็ถือว่าด้านการงานของคุณอาจจะเจอสภาวะอึดอัดนิดนึงมีปัญหาให้แค่แก้ไขหรือปัญหาต่างๆจะมีความล่าช้าหรือเป้าหมายของคุณต่างๆที่จะสำเร็จนะครับก็อาจจะโดนล่าช้าแล้วก็โดนดึงออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จากนะครับส่วนหนึ่งก็คือมาจากดาวประจำตัวที่โคจรเสียอยู่นั่นเอง และนอกจากนั้นมาจากการที่เรียกว่าดาวราหูโคจรอยู่ในวินาศอยู่เช่นเดียวกัน แต่ก็ยังดีแหละครับที่อย่างน้อยๆก็ยังมีดาวพฤหัสมาประกบคู่กันอยู่ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวพฤหัสมันก็ยังเป็นตัวช่วยที่ดีในการช่วยขับเคลื่อน หรือช่วยกระตุ้น ให้ดาวการงานของคุณเริ่มมีกำลังหรือมีแรงได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือเรียกได้ว่าถ้าอาจจะมีอุปสรรคใหญ่หรือปัญหาใหญ่เข้ามา ก็จะสามารถคลี่คลายและก็ผ่านไปได้นั่นเอง จากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ support และก็ช่วยเหลือคุณอยู่ ยิ่งจังหวะนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์โคจรยกเข้าไปสู่ในเรือนราศีสิงห์ด้วยตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับในวันที่ 18 สิงหาคมในตอนตี 2:59 น.ก็จะเป็นจังหวะที่เรียกว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเริ่มดีขึ้นคลี่คลายขึ้นกับสถานการณ์ด้านการงานที่อึดอัดและก็กดดันนะครับก็จะคลี่คลายในสถานการณ์ที่บวกขึ้น คุณจะเริ่มแก้ปัญหาได้ดีกว่าเดิม และคุณก็จะมีแรงไฟในการที่คุณจะสามารถชนะอุปสรรคได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันเพราะช่วงจังหวะนั้นดาวอาทิตย์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี หรือตำแหน่งที่แข็งแรงมั่นคงเลยทีเดียว แถมอยู่ในภพพันธุการวางรากฐานชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณก็จะเริ่มมีสถานการณ์ต่างๆในทิศทางด้านบวก สิ่งที่รอคอยอยู่ก็จะเริ่มเข้าเป้ามากกว่าเดิม ถึงแม้จะมีการที่เข้าเป้าบางส่วนก็จริงนะครับ แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ด้านบวกขึ้นมากกว่าเดิม ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับสำหรับด้านการเงินของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการเงินที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณ โคจรไปอยู่ในเรือนราศีสิงห์ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวด้านการเงินนะครับเมื่ออยู่ในเรือนราศีสิงห์เรียกได้ว่าติดตำแหน่งที่ดีๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งมหาจักรและก็รวมถึงตำแหน่งของราชาโชคส่งผลทำให้นะครับยังมีเรื่องราวของการเงินที่ขับเคลื่อนได้อยู่ ถึงแม้การงานอาจจะมีอุปสรรคบ้าง ถึงแม้ชีวิตของคุณจะมีเรื่องให้เครียดบ้าง หรือรู้สึกว่าไม่ค่อยก้าวหน้าบ้าง แต่อย่างน้อยๆในเรื่องการเงินก็ยังเดินหน้าต่อได้ หรืออย่างน้อยๆในเรื่องรายรับของคุณก็ยังมีเข้ามาอยู่นะครับถึงรายจ่ายเยอะก็จริง เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ยังมีลักษณะของเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นให้แก่ชาวราศีพฤษภได้อยู่ เพราะอย่างน้อยๆเรื่องการเงินของคุณก็มีจุดที่สำเร็จ เพราะเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชค แถมยังอยู่ในภพที่ดีอย่างในเรือนของธาตุไฟนะครับแล้วก็มีดาวอาทิตย์ที่ประกบคู่กันหลังจากวันที่ 18 ด้วยยิ่งจังหวะที่อาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวพุธแบบนี้ ก็ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้การเงินของคุณมีความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเนื่องจากว่าอาทิตย์นะครับกับดาวพุธถือว่าเป็นดาวที่เป็นคู่วิชาการ ถือว่าเป็นดาวที่อยู่ร่วมกันแล้ว ยังมีการขับเคลื่อนในเรื่องราวของคำพูดคำจาที่ดูน่าเชื่อถือได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะครับจึงเรียกได้ว่านับตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไป จะเริ่มมีอะไรเข้าที่เข้าทางในชีวิตของคุณมากกว่าเดิมการพูดจาการเจรจาการต่อรองมักจะนำเงินมาให้กับคุณจำนวนเยอะจำนวนมากคุณขอความช่วยเหลือกับใครก็จะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงนับได้ว่านะครับชาวราศีพฤษภสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ด้านการเงินก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีพฤษภก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีสิงห์นะครับก็เรียกว่าอาจจะเจอสภาวะอึดอัดนิดนึงก็ถือว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนของธาตุไฟอังคารธาตุลมอยู่ในเรือนธาตุไฟก็อาจจะทำให้เรารู้สึกร้อนแรงและก็ลุกโชนทำให้ความรักอาจจะดูเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งรู้สึกหงุดหงิดเข้าหากันได้ง่ายหรือการติดขัดอุปสรรคต่างๆความรักเกิดขึ้นได้เป็นระลอกระลอกเช่นเดียวกันต้องรอนิดนึงนะครับความรักของชาวราศีพฤษภจะเริ่มดีขึ้นก็คือหลังจากวันที่ 18 สิงหาคมในเวลา 02:59 น.เมื่อดาวอังคารยกจากเรือนสิงห์เข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันย์ก็ถือว่าทุกอย่างเริ่มสงบลงนะครับอังคารเป็นดาวธาตุลมโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกันย์ซึ่งถือว่าราศีกันย์มีดาวครองเรือนก็คือดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวธาตุลมเช่นเดียวกันแบบนี้ก็จะมีการเกื้อกล่อมเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่จังหวะของดาวอังคารทำงานเต็มที่หรือเรียกได้ว่าได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมหาจักรก็คือรูปแบบของการขับเคลื่อนชีวิตที่ประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นมันก็ทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะครับมีปัญหาต่างๆก่อนหน้านี้ก็จะคลี่คลายสถานการณ์ให้บวกขึ้นกว่าเดิมและแถมภพเรือนตรงนี้ยังเป็นภพเรือนของปุตตะปุตตะคือการเริ่มต้นคือการริเริ่มเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีพฤษภคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่ยังโสดอยู่คุณก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้พบเจอกับคู่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นคู่ที่คุณจะรู้สึกดีด้วยนะครับถึงแม้ว่าดาวประจำตัวของคุณช่วงนี้ยังเสียอยู่มันอาจจะมีความไม่มั่นคงก็จริงแต่อย่างน้อยๆมันก็ทำให้คุณรู้สึกดีหรือรู้สึกมีความสุขเกิดขึ้นกับความรักได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเหมือนที่บอกไป 18 สิงหาคมเป็นต้นไปนับว่าความรักเริ่มลงตัวไม่ว่าจะเป็นคนโสดและก็รวมถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองครับก็ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีอุปสรรคบ้างอาจจะมีจุดของการที่ต้องแก้ไขความรู้สึกหรือสภาวะจิตใจของคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่จะบอกว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นหรือคลี่คลายขึ้นในสถานการณ์ด้านบวกตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องอดทนนิดนึงหลังในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็จะเริ่มดีขึ้นคลี่คลายขึ้นปัญหาต่างๆก็จะเริ่มเบาลงนะครับก็ต้องต่อสู้แล้วก็อดทนนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเข้าทางหรือมันก็จะคลี่คลายกับสถานการณ์ด้านดีๆมาเสิร์ฟให้กับคุณเองนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ